วัดข่อยไปมาแล้วนะ ประตูวัด อยู่บ้านข่อยเอิ้นประตูโค้งเลยเนาะ วัดกุดน้ำใส วัด ป่าโพงแคกุดน้ำใสพี่น้อง เย็นร่มรื่น มากับเอากระดูกเขาธาตุของน้ำมันนี่เนาะ พามาเยี่ยมเพิ่งมาพาเบิ่ง บรรยากาศวัดป่า วัดป่าโปงแคกุดน้ำใสพี่น้อง
ไปวาดผ้าออกไปหน้าเลยสิบาทเนี่ย
สิไปไสไปหน้าบ่ เป็นตะยูเนี่ย ทำตลอด เขาทากรถอยู่นี่บ่
ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่น
ห้า ห้ายางเอาบ่
เอาคนกลับมาเขาก็ขึ้นอยู่กลางทางสิได้
แม่นบ่ใหญ่ ลักษณะห้ายาง เมื่อนำคล้องนำคล้องไปหน้าได้เนี่ยคล้องหน่อย นำคล้องมาเนี่ย นำคล้อง ไปหน้าปะ เพิ่นเขาสิยางก่อนเพิ่นบ่ หรือถาคนอยู่เลย
ที่หลายอยู่นี่
ถาอยู่นี่แล้วเพิ่นยังไม่ได้จอดดูเนาะ
เออ มันออกมา
เพิ่นก็ออกมาละ คันเฮาไปคือสิบ่ฮอดง่ายดอกมั้ง แต่ว่าย่างไปก็ได้อยู่เฮาคันย่างก็อยากย่างอยู่เรื่อย บ่ทันสิไปงานนั่นอีกงานหนึงบ่ทันเนาะ ไปเบิ่งให้มาก่อน
เออมันก็เป็น
โอ้ยบ้านข่อยคือบรรยากาศงามดีแท้เบิ่งในพี่น้องเอ้ยวิวทิวทัศน์เพิ่นน่ะ ร่มรื่นร่มรื่นขนาดเลย นี่พี่สาวข่อยเด้นี่พี่สาวข่อยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยนะ พี่สาวข่อยผู้อุปถัมภ์เด้นี่ผู้อุปถัมภ์ยายหมู <laughs> ผู้อุปถัมภ์ยายหมู ต้นกฐินน่ะร่มรื่นเนาะต้นซ้ำสาได้นอนใหญ่แมันบ่เนี่ย
แม่
ต้นซ้ำสา
เฮาสิบอกโต อย่าไล่สดเรื่องนี้เฮาสิบอกโตส่วนตัว
เรื่องใด
ถ้าเพิ่นมาคุยเรื่องให้เรื่องหน้านี่โตต้องเว้าคือคำเว้า
ว่าแบบใด
โตบ่ต้องให้มาจำไว้มันบ่ดี
อ๋อ
อืมบ่ต้องเว้าเลย สิแยกขายมาให้ครึ่งหนึงอะเอา ทีมันนับมือจะเป็นราคาไปมา เตบ่ได้อยู่แค่นี้
ลมว่อยๆคิดฮอดผู้บ่าวเนี่ยพุ่นน่ะ
อืม
ลมว่อยๆคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งน้ำโขงพุ่นน่ะ อากาศดีบรรยากาศดีคนก็อารมณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเท่ขนาดได้ใส่แว่นพุ่นนะ เท่ขนาดเด้
บ่ใส่บ่ได้ถือกลมบ่ได้เด้อตา
ไปลอกตามาบ่
บ่บ่ได้หลอก
แต่มันมันแสบมันบ่เลยโอ้ยทางแม่คืองามเถอะพุ่นน่ะวิวสวย
แม่นถือกลมบ่ได้ กลางคืนก็ใส่เนาะถอดแต่ยามนอน
เอาใส่เฮ็ดหยัง
ยามหนาว ถ้าถอดแต่เวลานอนยาม
โอ้ยคนลมดีแท้เย่ ลมว่อยๆลมว่อยๆคิดฮอดแต่เป็นจักหน่อยเนาะย่างมาย่างมาหน้าแล้ววะ
โอ้ยตะเกียบฝุ่นย่างไปทั้งฝุ่นแยกเข้าไปแยกมาหันเนาะ
ย่างมาหน้าเขาหันเนาะ ย่างมาหน้าทาง แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดถนนดีเนาะนี่เนาะ
เออก็คือข้างวัดป่า
ทุกมื้อนี้เฮ็ดถนนดีเลย
ลงหอดเปล่าได้ดีเปล่า
ไปใส่ ลงหอดเปล่าลงหอดกุด
ไม่ได้เปล่าอยู่ข้างนี่
กระเซ็น
ลบมาลบ
มาแล้ว สำนีก่อนพี่น้องเด้อ
รถ
ขึ้นรถแล้ว
มันจะเป็นทางนี้ลงไปมันก็แม่นเปล่า